กำหนด KPI วัดผลคนทำงาน มีคำถามหาครูว่าครูจะวัดผลคนทำงาน จะกำหนดหัวข้อยังไง ถ้าจะวัดคนทำงานอ่ะมันต้องกำหนดเป็น2แบบ แบบแรกคือวัดเขาแบบ skill ทักษะการทำงานของเขา อันที่2ก็คือการปฏิบัติตัวของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขา มันต้องมี2แบบแบบนี้การวัดผลคนทำงาน แล้วมันก็ต้องมีการวัดผลระดับแผนกด้วยนะ ถ้าคุณมีแค่ระดับแผนกอย่างเดียว ไม่วัดผลคนทำงาน มันจะทำให้คุณพลาดในเรื่องการทำให้คนคนนั้นพัฒนาขึ้น เพราะถ้าวัดแค่ตัวแผนกอย่างเดียว มันจะเป็นส่วนกลาง มันจะเอเวอเรจกันไงไม่ได้ คุณต้องวัดผลคนทำงานด้วย และวัดผลคนทำงานอย่างที่ครูบอก คุณต้องกำหนดเป็น2หัวข้อ skill กับความประพฤติ ถ้าแผนกคือ skill อย่างเดียวใช่ปะ แล้วยังไงอ่ะกำหนดยังไง คุณก็ต้องตั้งหัวข้อออกมาว่า คุณจะวัดเขาเรื่องอะไร อันที่สองที่คุณต้องทำก็คือข้อมูลดิบที่จะเอามาวัดเขา คุณมีข้อมูลอะไรที่จะมาวัดตามหัวข้อนั้น อันที่สองคือเกณฑ์การวัดว่ากี่ครั้งถึงจะได้กี่คะแนนในการเขาทำแบบนี้ แล้วก็ผลคะแนนที่คุณจะให้ว่าเท่าไหร่ผ่านไม่ผ่าน เนี่ยมันมี4แบบที่คุณต้องทำเนาะกำหนดหัวข้อครูยกตัวอย่างนะกำหนดหัวข้อ skill ทักษะ อย่างเช่นในงานจัดซื้อ การส่งของตรงกำหนดเวลาคลาสสิกที่สุดเลยอ่ะครูยกตัวอย่างหัวข้อเดียว การส่งของตรงกำหนดเวลานี่คุณดู skill ทักษะเขา แล้วอันที่สองที่ดูความประพฤติของเขา คุณก็ต้องตั้งมาว่าคุณจะดูความประพฤติเขาในเรื่องอะไร อย่างเช่น 1 คุณจะดูว่าเขามีความเชื่อฟังต่อผู้บังคับบัญชาไหม 2 เขารักองค์กรไหม 3 เขาเป็นคนที่กระตือรือร้นรักการเรียนรู้หรือเปล่า ชอบการเติบโตไหมเนี่ย มันต้องดูพวกนี้ ไอ้ที่ดูเรื่องความประพฤติเขาอ่ะ มันดูด้วยความรู้สึกของคนเป็นผู้นำของคนรอบข้าง ประเมินแบบ 360 องศาเลยในการประพฤติเนี่ย ถามทุกส่วนที่คนนี้ไปดีลงานด้วย แล้วก็จากหัวหน้างานด้วย เนี่ย นี่คือการประเมินความประพฤติ แล้วก็เอาคะแนนทั้งสองฝั่งทั้งประเมินความประพฤติแล้ว skill ทักษะมารวมกัน ก็จะเห็นแล้วว่าคนนั้นได้ระดับที่คะแนนเท่าไหร่ ถ้า ความประพฤติเขาไม่โอเค ไม่เชื่อฟังหัวหน้า คุณก็จะได้เห็นชัดๆเลยว่าเฮ้ยคุณจะต้องปรับต้องเสริมอะไรเขาต้องตำหนิหรือต้อง อะไรเขา เพราะบางคนเนาะ เราพูด ด้วย คำพูดอย่างเดียวไม่มีหลักฐานเนี่ยมันทำอะไรเขาไม่ได้ อย่างบางคนน่ะมันไม่น่ารักจริงๆ มันไม่ควรจะอยู่ร่วมกันจริงๆ ไอ้ผลการประเมิน KPI พวกเนี้ยมันมาใช้ เชิญเขาออกได้เลย เตือนด้วยวาจาหนึ่งครั้ง มีเอกสารหลักฐานในการวัดผลแบบนี้มาครั้งหนึ่งครั้งสอง พอครั้งสามเชิญเลย ไม่เอาไว้ เพราะคนแบบนี้ถือว่าศีลไม่เสมอกัน พลังงานไม่เสมอกัน มันอยู่ร่วมกันไม่ได้ เราขอไปพัฒนาคนอื่นดีกว่า เราขอไปพัฒนา เราขอไปพัฒนาคนอื่นดี เรา เราขอไปพัฒนาคนอื่นดีกว่า เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเปรียบอะบัวมันก็มี3เหล่าเนาะใต้น้ำพ้นน้ำใต้น้ำปิ่มน้ำพ้นน้ำเนี่ยบางคนมันอยู่ใต้น้ำหนุนไงก็ไม่ขึ้นก็ปล่อยให้เป็นอาหารปูอาหารปลาไปแล้วกันคุณจะไปโตที่ไหนก็ตามยถากรรมเลย แต่เราก็ต้องมีหลักฐานแบบนี้อ่ะการวัดผลคนทำงานต้องมี2หัวข้อแบบนี้ครูไม่ได้สอนเจาะลึกไปว่า มันจะต้องเตรียมข้อมูลดิบมาประมวลผลยังไงมีเกณฑ์ criteria ยังไงไม่ได้สอนมาเพราะนั้นใช้เวลาเยอะมากในการทำเพราะ KPI มันเป็นงานหินของคนเป็นผู้นำเลย ครูสอนอยู่ในคอร์ส KPI โดยเฉพาะเลยคุณไปเอาความรู้ในนั้นแล้วคุณจะรู้ถึงวิธีการประเมินผลที่มันง่ายสำหรับคุณครูให้ทั้งฟอร์มคุณไปกรอกเลยไม่ต้องมามัวคำนวณอะไรแค่คุณเอาไปหยอดใส่แค่นั้นเองหรือคุณเป็นผู้นำผู้บริหารเนี่ยไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างในนั้นมันจะบอกภาพรวมมันจะสอนทุกส่วนงานทั้งระบบทั้งปฏิบัติทั้งบริหารในนั้นเลย KPI ก็มีอยู่ในนั้นแต่ถ้าคุณจะเอาเรื่อง KPI อย่างเดียวก็เรียนเรื่อง KPI อย่างเดียวไปเอาความรู้ในเรื่อง KPI เนี่ยครูสอนจัดซื้อใช่ป่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำจัดซื้อคุณอยู่ตรงตำแหน่งอื่นคุณสามารถเอาตรงนั้นไป adapt ได้นะคุณแค่เปลี่ยนหัวข้อแค่นั้นเองโครงสร้างของการกำหนดหัวข้อการมีข้อมูลดิบแล้วการกำหนดเกณฑ์การกำหนดผลคะแนนมันเหมือนกันเลยก็ไปเอาความรู้ได้เลยครูย่นระยะเวลามาให้คุณแล้วเพราะครูก็เคยเจอปัญหานี้อยู่ดังนั้นครูเอาพวกนี้มาแก้ปัญหาคุณให้คุณทำได้ง่ายไม่ต้องมานั่งปวดหัวเฮ้ยมันจะทำยังไงวะมันจะคิดยังไงวะคุณไปลงทุนความรู้ตรงนั้นแล้วมันจะติดตัวคุณไปตลอดมันจะไม่ใช่แก้ไขให้คุณแค่ปีนี้ที่ทำมันแก้ไขให้คุณไปตลอดชีวิตของการทำงานของคุณไปลงทุนในความรู้นั้นซ้ำมันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตเลยแล้วมันอยู่คู่คุณตลอดด้วยเพราะครูสอนเป็นคอร์สออนไลน์คุณสามารถเรียนเวลาไหนก็ได้เรียนตลอดชีพไปอยู่ที่ไหนก็อยากกลับมาเรียนอัพความรู้ตรงนี้อีกก็เข้าไปเรียนได้เลย ครูขอให้คุณ เรียนรู้เนาะแล้วขอให้คุณ รักการเติบโตครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ